ทหารร้อยร431ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจสภ.แม่สอดครับที่ออกลาดตระเวนบริเวณริมแม่น้ำเมยชายแดนไทยเมียนมาบ้านวังตะเคียนใต้ที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วเจอกลุ่มคนต้องสงสัยทำไมมันตะคุ่มตะคุ่มแล้วมันมีกล่องด้วยคือกำลังขนกล่องแล้วอยู่หลายใบด้วยครับคุณผู้ชมพอเห็นเจ้าหน้าที่รีบเพ่นแนบเลยทิ้งกล่องไว้แล้วในกล่องอย่างที่เจ้าหน้าที่เห็นนะฮะตรวจสอบข้างในมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วมันมีพวกแบบของอุปโภคบริโภคด้วยเนี่ยนะครับมีทั้ง CPU คอมพิวเตอร์ 2 เครื่องจอคอมพิวเตอร์ 4 เครื่อง แบตเตอรี่ไฟสำรอง 2 เครื่องและอุปกรณ์เสริมไม่จะเป็นคีย์บอร์ด เมาส์แล้วก็เราเตอร์ 2 ลังด้วยกันยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคอีก 7 ลังนะครับเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการย้ายฐานขนของย้ายของบรรดา พนันออนไลน์นี่แหละก็คือฐานบ่อนพนันออนไลน์จากชายแดนแม่สอดจังหวัดตากไปยังชายแดนไทยกัมพูชาด้านตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยังได้มีการตรวจยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เชื่อมโยงกับเรื่องของบ่อนการพนันในลักษณะเดียวกันด้วยนะครับจากการตั้งจุดตรวจร่วมฝ่ายความมั่นคงบ้านห้วยหินฝนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับตรวจเจอรถบรรทุกอีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครเจออุปกรณ์เป็นคอมพิวเตอร์ครับ
อืม
CPU คอมพิวเตอร์ 16 เครื่องจอคอม 27 เครื่องแบตเตอรี่ไฟสำรอง 5 เครื่องอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์นะครับแล้วก็เราเตอร์ 11 ลังแล้วก็ยังมีโทรศัพท์อีก 4 เครื่องด้วยกันพัสดุทั้งหมดมีปลายทางอยู่ที่อรัญญประเทศสระแก้วด้วย
อืม
นะฮะ